นกกระเรียนกระดาษจำนวนมากถูกส่งมายังห้องสมุดสาธารณะและศูนย์การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมือง Brooklyn ในมหานครนิวยอร์ก นี่เป็นกิจกรรมที่เทนซินคาวแซงบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดแห่งนี้จัดขึ้นเพื่อต้องการให้นกกระเรียนกระดาษเป็นตัวแทนของการรำลึกถึงผู้ที่ต้องเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยตั้งเป้าเปิดรับบริจาคนกกระดาษจากคนในชุมชนไว้ที่ หนึ่งพัน ชิ้น ซึ่งหลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ได้ไม่นานก็มีผู้ที่สนใจพับนกกระเรียนส่งเข้ามาอย่างไม่ขาดสายบางก็พับด้วยกระดาษสีสันสดใสและบางคนก็ใช้กระดาษเหลือใช้ในการพับ แต่สิ่งหนึ่งที่มาพร้อมกับนกกระดาษเหล่านี้ก็คือการเขียนข้อความแสดงความรักและการอธิษฐานให้กับญาติผู้ล่วงลับ บรรณารักษ์วัย สามสิบสอง ปีเล่าว่าการพับนกกระเรียนเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับวัฒนธรรมเอเชียเพราะนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพความรักการฟื้นฟูและความหวังแล้วในญี่ปุ่นยังมีความเชื่อว่าการพับนกกระเรียนให้ได้ หนึ่งพัน ชิ้นจะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงอีกด้วย หลังจากได้นกกระดาษครบตามที่ตั้งเป้าไว้เจ้าหน้าที่ก็ได้นำผลงานทั้งหมดมาร้อยเรียงและจัดแสดงบริเวณหน้าต่างด้านหน้าของห้องสมุดเพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กับผู้ที่พบเห็นและหวังว่าห้องสมุดแห่งนี้จะทำหน้าที่ในการเป็นศูนย์รวมของชุมชนมากกว่าการเป็นเพียงสถานที่ยืมหนังสือ พัสชนพงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน